สวัสดีชาวราศีตุล และผู้ที่เกิดลัคนาราศีตุลทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวราศีตุลกันว่าตั้งแต่ ดาวเกตหรือว่าดาวพระเกตเนี่ยนะครับ ยกย้ายออกจากราศีกรกฎนะครับ เข้าสู่ราศีมิถุนเนี่ยจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับ ต่อดวงชะตาชาวราศีตุลครับ ก่อนอื่นครับ รบกวนนะครับ กดติดตามนะครับ กด subscribe นะครับ ให้ช่องของหมอเหลี่ยมด้วยนะครับ ชื่อช่องว่าหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่นะครับ เพื่อที่ทุกท่านนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับ สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นประโยชน์นะครับคำทำนายในอนาคตรวมถึงข้อควรระวังนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเพื่อที่ท่านนะครับ ทุกท่านนะครับจะได้นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตได้ครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องหมอเหลี่ยมเพิ่มปังปุริเย่เย่ครับ เป็นกำลังใจให้หมอเหลี่ยมนะครับ คราวนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าการย้ายของดาวเกตหรือดาวพระเกตเนี่ยนะครับ ส่งผลกระทบต่อชาวราศีตุลยังไงบ้างครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า ดาวเกตนะครับ ย้ายออกจากราศีกรกฎเมื่อวันที่ เก้า กันยายนนะครับ แล้วก็จะอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยไปจนกระทั่งถึงวันที่ สี่ พฤศจิกายนก่อนที่จะย้ายไปราศีถัดไปนะครับ ซึ่ง การที่ย้ายมาอยู่ในราศีมิถุนเนี่ยก็จะอยู่ใน เขาเรียกว่าได้ตำแหน่งดาวที่ดีนะครับ องค์เกณฑ์ดีเลยก็คือ ตำแหน่งดาวเป็นมหาอุดนะครับ ซึ่งมันแปลว่าสูงส่งหรือว่าบุญวาสนา แปลว่าบาบารมีนะครับ หรือว่า กุศลกรรม อันดีต่างๆที่สะสมมาตั้งแต่อดีตชาตินะครับ แสดงว่าตำแหน่งดาวพระเกตเนี่ยนะครับ ปัจจุบันก็คืออยู่ที่ตำแหน่งมหาอุดเนี่ยให้คุณทางด้านดวงชะตาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเตรียมรับสิ่งดีๆเลยนะครับ ที่จะเกิดขึ้นกับ สิบสอง ราศีเลยรวมรวมถึงราศีตุลด้วยนะครับ คราวนี้นะครับด้วยดาวเกตนะครับเขา เขามีผลมีอิทธิพลนะครับ ด้วย ตัวเองไม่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 เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเมื่อไปอยู่ร่วมกับเรือนกับภพอื่น กับดาวอื่นแล้วเนี่ยมักจะให้ผลในเรื่องของการเสริมการเพิ่มการขยายนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อไปอยู่ใน คนที่มีเกณฑ์ดวงชะตาที่ดีอยู่เรือนภพที่ไม่เสียนะครับ ดาวดีไม่มีคู่ศัตรูอะไรเงี้ยนะครับ มันเขาจะให้คุณนะครับ ดาวเกตเขาจะให้คุณนะครับ เป็นการเพิ่มนะครับ เพิ่มคุณอันนั้นนะครับ ในเรื่องนั้นนะครับ แต่ถ้าเป็นในเรื่องไม่ดีนะครับ หรือว่าดาวที่อยู่ด้วยไม่ดีเนี่ย หรือดาวเสีย หรือว่าภพเสีย เรือนเสียเนี่ย มันก็จะเขาเรียกว่าให้ผลทางด้านไม่ดีเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เรียกว่าทำให้มันแย่ลงอีกนะครับ เพราะฉะนั้นตัวดาวเกตเนี่ยจะเป็นลักษณะการขยายหรือการเสริม นะครับ ทั้งดีและไม่ดีให้คุณและก็ให้โทษนะครับ คราวนี้นะครับ ดาวเกตเนี่ยนอกเหนือจากนั้นเนี่ยในตัวของเขาเนี่ยจะเป็นการสื่อถึงในเรื่องของสิ่งที่ลึกลับเร้นลับนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เรื่องของญาณวิเศษการหยั่งรู้โหราศาสตร์อะไรแบบนี้นะเรื่องของวิญญาณนะครับ เนื่องจากว่าดาวเกตก็เป็นวิญญาณธาตุเนาะเพราะฉะนั้น การที่เราจะเข้าไปข้องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ก็มีโอกาสสูงนะครับทั้งสิบสองราศีเลยนะครับคราวนี้มาดูครับว่า ดาวเกตนะครับย้ายเข้าสู่เรือนอะไรนะครับของราศีตุลนะครับก็ย้ายออกจากกัมมะเข้าสู่สุภานะครับก็แสดงว่า แน่นอนครับการงานของคุณเนี่ยจะมีผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับนอกเหนือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วนะก็จะมีเรื่องของผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับให้การโปรโมทอย่างดีหัวหน้านะครับให้การ support เป็นอย่างดีนะครับหรือว่าสิ่งที่คุณทำมาเนี่ยได้รับการ support ไปแล้วนะครับตั้งแต่ช่วงของดาวย้ายนะครับเพราะฉะนั้นราศีตุลครับการงานของคุณเนี่ย ออกผลแล้วนะครับแล้วก็ช่วงนี้เป็นช่วงของการที่ดื่มด่ำนะครับกับความสำเร็จกับความภูมิใจนั้นนะครับ ใครที่ยังไม่สำเร็จก็ในช่วงของสองเดือนนี้นะครับตั้งแต่เก้ากันยายนจนถึงสี่พฤศจิกายนก็มีโอกาสที่จะได้รับเลื่อนได้รับโปรโมทนะครับ ได้ เขาเรียกอะไรนะ ของขวัญได้ โบนัสต่างๆได้คอมมิชชั่นต่างๆเป็นอย่างดีนะก็ผู้เรียกว่าผู้ใหญ่รักนายรักให้การสนับสนุน มีผู้ใหญ่ช่วยเหลือนะครับ support หลายๆทางไม่ใช่ไม่ใช่แค่เขาเรียกว่า ไม่ใช่แค่หัวหน้าโดยตรงเนาะก็จะมีคนรอบข้างที่เป็นผู้ใหญ่คอย support นะครับในเรื่องธุรกิจเช่นเดียวกันครับก็จะได้รับการตอบรับที่ดีจากลูกค้านะครับได้จากคู่ค้าใครที่มีคู่ค้าคู่พันธมิตรนะครับจะได้รับการช่วยเหลือเป็นอย่างดีมีสปอนเซอร์ในการช่วยสนับสนุนเป็นอย่างดีสปอนเซอร์เข้านะครับเรียกว่าราศีตุลเนี่ยก็โดดเด่นเรื่องงานโดดเด่นเรื่องมีคนอุปถัมภ์นะครับ นะครับก็แสดงว่า คุณทำอะไรก็ตามคุณไม่ติดขัดอ่ะจะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยคุณอยู่ตลอดนะครับทั้งเรื่องธุรกิจเรื่องของการค้าขายเรื่องของงานประจำนะครับ เรื่องของการเรียนต่อการสอบแข่งขันนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับถ้าใครอยู่ในช่วงของการลุ้นต่างๆลุ้นสอบสัมภาษณ์สมัครงานนะครับลุ้นผล ลุ้น เรียนสอบแข่งได้ทุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สอบแข่งขัน คุณจะได้หมดเลยนะครับด้วยด้วยเกณฑ์ที่ที่มันเป็นในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า ความเป็นสิริมงคล ทุกอย่างอ่ะเขาเรียกว่าคุณจะประสบความสำเร็จถ้าคุณมีการที่คิดในการอ่าเขาเรียกว่า ทำให้ตัวเองก้าวหน้ามากขึ้นใครคิดจะเรียนต่อได้เรียนใครคิดจะเรียนเพิ่มเรียนจบและเข้าใจและสามารถเอาไอ้สิ่งที่เราเรียนต่อเอาที่เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยกลับมาใช้กับงานประจำได้ด้วยเป็นอย่างดีเรียนอะไรก็เข้าใจง่ายนะครับช่วงนี้เรื่องด้วยด้วยอิทธิพลของดาวเกตมันเป็นดาวที่เขาเรียกว่าพลิกแพลงเก่งนะครับปฏิภาณไหวพริบเรียนแล้วเข้าใจง่ายคุณช่วงนี้คุณรีบหาพัฒนาตัวเองเริ่มหาความรู้ใหม่ๆนะครับใครที่อยากเปลี่ยนสายงานแล้วความรู้ยังไม่เพียงพอให้รีบเรียนในช่วงนี้นะครับคุณจะสามารถประสบความสำเร็จทางด้าน การพัฒนาตัวเองการเรียนนะครับการสอบรวมถึงเรื่องของการทำงานด้วยเช่นการทำงานแบบเปลี่ยนสายเนาะเราก็ไปเพิ่มเติมพัฒนา competency ความรู้ความทักความรู้ความสามารถทักษะของเรา skill ต่างๆเขาเรียกว่าเป็น reskill upskill ดันได้เต็มที่นะครับในช่วงนี้สำหรับชาวราศีตุลคุณจะมีเกณฑ์ที่เขาเรียกว่า ประสบความสำเร็จได้สูงนะครับคราวนี้มาดูข้อเสียครับข้อเสียหรือข้อควรระวังนะครับชาวราศีตุลครับคุณต้องระวังศัตรูที่มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ศัตรูที่เนี่ยส่วนมากจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่ามีประสบการณ์มากกว่ามีอะไรมากกว่าหรือว่าเป็นผู้ใหญ่อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบางคนที่เป็นศัตรูกับเราเนี่ยเขาจะเริ่มเปิดเผยตัวที่เขาซ่อนมานะครับ เพราะฉะนั้น ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอย่าข้ามหน้าข้ามตานะครับผู้หลักผู้ใหญ่ที่นี้ก็คือ คนผู้ร่วมงานเราเนาะรวมถึงหัวหน้านะครับถ้าตอนนี้มีประเด็นใครมีประเด็นอะไรกับหัวหน้ายอมยอมเข้าไปเลยครับเขาเป็นหัวหน้านะครับก็ เอออตามเขาไปก่อนในช่วงนี้อย่าให้มีปัญหานะครับเพราะว่า ถึงแม้บางเรื่องเขาบอกว่ามีปัญหาอะไรนะครับเขาเก็บซ่อนครับเขาเก็บซ่อนเขาเก็บความแค้นนี้ไว้แล้วรอชำระกับเรานะเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามอย่าไปผิดใจกับใครเลยในช่วงนี้นะมีแต่เสียนะผลดีไม่ค่อยมีนะครับชาวราศีตุลนะครับสงบปากสงบคำอย่าไปมีศัตรูกับใครนะครับศัตรูที่ที่มองไม่เห็นเนี่ยมีแน่นอนผมบอกเลยนะครับแล้วก็จะแก่กว่าด้วยนะครับอาวุโสกว่านะครับอันนี้ต้องระมัดระวังคนพวกนี้เลยนะครับหลีกเลี่ยงได้หลีกเลี่ยงก่อนเลยช่วงนี้นะครับ คราวนี้นะครับก็บอกมาทุกราศีเนาะการเสริมดวงนะครับของอ่าเมื่ออิทธิเราอิทธิพลของดาวพระเกตุนะใครไม่ดีเนาะก็ให้เสริมยังไงก็ง่ายๆครับก็คือดาวพระเกตุเป็นดาวศักดิ์สิทธิ์ดาวแห่ง การประพฤติดีเนาะประพฤติดีให้ผลให้คุณกำลังสองใครประพฤติชั่วก็ ให้ผลกำลังสองเหมือนกันนะครับก็ได้รับผลตอบแทนอันสาสมไปนะเพราะฉะนั้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับ คิดดีทำดีพูดดีนะครับรักษาศีลนะครับทำไม่ทำตัวเองให้เดือดร้อนไม่ทำคนอื่นเดือดร้อนนะไม่ใช้ความดีความเขาเรียกว่าดวงดีโชคดีความเก่งของเราในช่วงนี้ดวงชะตาที่เราดีในการข่มเหงรังแกผู้อื่นอันนี้ห้ามเลยนะครับ ให้ทุกท่านนะครับประพฤติดีนะครับแล้วสิ่งต่างๆอย่างเช่นเรื่องที่เราโดดเด่นเรื่องงานเรื่องผู้ใหญ่ support เรื่องคนอุปถัมภ์ดูแลค้ำจุนสปอนเซอร์เข้าหาเรานะครับทำให้เรามีเงินทุนไปต่อกู้ยืมอะไรก็ง่ายอะไรพวกเนี้ย ถ้าคุณทำดีคุณคิดดีกับเขาเนี่ยรับรองนะครับตัว ดาวเกตที่มีอิทธิพลในเรื่องเพิ่มเพิ่มเสริมเติมขยายเนี่ยเขาจะให้คุณเป็น double นะครับเพราะฉะนั้น ชาวราศีตุลนะครับ ก็ยินดีด้วยครับท่านก็เป็นหนึ่งในอ่า ราสิบหนึ่งในสิบสองราศีที่เขาเรียกว่า ดาวเกตให้คุณแล้วกันนะครับแล้วก็ คุณจะพร้อมรับไม่รับก็อยู่ที่บุญกุศลของคุณนะว่าคุณพร้อมไหมนะครับถ้าคุณเป็นคนดีประพฤติดีก็ double เข้าไปนะครับผลจะเกิดกับคุณแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องของความเจริญก้าวหน้าเรื่องของงานเรื่องของผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะครับ